สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันศุกร์ที่ หนึ่ง ธันวาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกยูโรป้าลีก คู่แรกครับ เอ อี เค เอ เทนแพ้ให้กับไบรตัน ศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ที่ สอง ครับ บัตคาโทโพล่าแพ้ให้กับเวสต์แฮม ศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ที่ สาม โอลิมปิกมาร์เซยาชนะอาแจก สี่ ประตูต่อ สาม ครับ คู่ที่ สี่ ลิเวอร์พูลชนะลาสกลิน สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ครับ ลีกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก คู่แรกครับ แอตทานาแพ้ให้กับดินาโมซาเกร็บ ศูนย์ประตูต่อ สอง คู่ที่ สอง โบโดกลิมชนะลูกาโน่ ห้า ประตูต่อ สอง คู่ที่ สาม เบนดาบลิกแพ้ให้กับมัคคาบี้เทนอาวีฟ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ และคู่สุดท้ายแอตตันวิลล่าชนะลีเกียวอซอ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกบุนเดสลีกาเยอรมันดามดตัดพบกับโคโลน ศึกต่อมาเป็นของลีกกันโชเซเรียอาอิตาลี มอนซาพบกับยูเวนตุส ศึกต่อมาเป็นของลีกลาลีกาสเปนลาดพันมาสพบกับเกตาเฟ่ ศึกต่อมาเป็นของลีกเอิงฝรั่งเศสแรงพบกับสตาร์บู และศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเบรตันพบกับควีนปาร์คเรนเจอร์ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีก ให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ